ไปเที่ยวไหนครับ
เขาใหญ่จ้า
นะจ๊ะ ในรอบกี่ปีเนี่ย
ไม่ถึงเลย
โควิดอะ เนินพิศวง
สวนผมเนี่ยนะ วิบวับวิบวับได้กำไรนับกันไม่หวาดไม่ไหว เพราะใช้ปุ๋ยตรา
ว้าวถึงแล้ว อยู่ไหนแล้วคะ
เขาใหญ่จ้า
คนน้อยอ่ะชอบ อืม
แดดแรงนะ
โอ้โหแดดแอบแรงไปนะ
อืม โหย
อ่าครับบันทึกวีล็อก ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
เอ่อร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบ
อืม ไม่รู้ว่าคนกี่บาทรถกี่บาทก็ไม่รู้
เออ รถกี่บาทแต่สองคน
ไม่รู้อะไรเลย
สองคนนะสองคน
แต่ว่าแดดแรง
แดดแรงมาก
แรงมากตาจะไหลตาหยีแล้ว
ปะสถานีต่อไป นี่จอดรถตรงนี้ อือฮึ สวนเลยครับ
เอ่อชื่ออะไร ลาโกดีอะไรนี่แหละเขาใหญ่ ใช่
<laughs> เสียค่าเข้า
ข้าวหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
อืมแล้วต้องมาชมสวนต่อ
ปะ <laughs> นึกว่าโกโปรพัง <laughs> ใส่แว่น
อืม
สวนพฤกษาศาสตร์นะครับ ค่าเข้าชมคนละหนึ่งร้อยบาท มีแค่เนี้ย สวน
ยังไม่ถึงวะ
ใช่ปะ สวนอะไรอย่างนั้นเนี่ย
นี่ไงมีน้ำตก
อืม ไปทางไหนอะ ครับ
ไม่ร้อนเนี่ย นี่ทางนี้โล่ง
ไปทางไหน ทางนู้นเหรอ
แล้วเจ็บดีกว่า อ้าวไม่วิดีโอเหรอ
นี่ กำลังจะเดินเข้าป่าดงดิบนะครับ อะไร
อ๋อไม่ดีเลย
สะดุดเลย คลิปสะดุดเลย ได
อ้าว้
วอล์ก พัง
เรื่องนี้ยังอยู่
จบ คัด เนี่ย โห มีน้ำตกด้วย หวอจะออกไหมอ่ะ
โอ้
เอ้ย หวอออก
ลมพัดเนี่ย
อืม ว้าว ร้านกาแฟครับ อย่างแจ๋วอ่ะ โอ้แสงโคตรสวยอ่ะ อันนี้มาเที่ยวต่างประเทศเหรอครับอันนี้อยู่ ประเทศอะไรครับ
เอ่อ ประเทศอะไรดีล่ะคิดไม่ทัน
ประมาณยุโรปนะนี่ โอ้สวยมากครับ
เดี๋ยว หาคีย์การ์ดไม่เจออีกแล้ว